เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียพับ Studio นะครับอ่ะวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยมีข่าวด่วนจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับก็พรุ่งนี้นะครับเป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับวันเสาร์พรุ่งนี้มีกิจกรรมนะครับจัดแข่งนะครับ เป็นแข่ง PVP นะครับก็คือมาดวลกันนะครับในสถานที่พิเศษเป็น map ลานประลองนะครับที่ GM เขาจัดให้แต่ว่างานเนี้ยครับ มีผู้สนับสนุนนะครับหรือผู้คิดค้นเนี่ยหัวโจกนะครับการเล่นกิจกรรมนี้ครับก็จะมีอยู่ครับก็ตามนี้เลยครับรายชื่อนี่ครับแล้วก็สปอนเซอร์นะฮะก็ส่งมานี่ครับตามนี้เลยแกนนำหลักๆนะครับก็จะเป็น ของร้านนี่ครับยายหมวยนะครับยายหมวยช่อง63นะครับนี่ครับเจ้านี้เลยครับนี่วิ่งมาให้ดู นี่ครับแกนนำสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคือเขาคิดที่จะจัดนะครับก็จัดไปครับเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะไปดูสถานที่แข่งครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับให้เราเนี่ยครับสำหรับใครที่อยากไปดูนะพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับนี่ครับให้เราไปที่ตลาด2ครับ นี่ครับจะมี NPC พิเศษนะครับนี่ครับยืนกันอยู่3ตัวแบบนี้นะครับแมปดวล PVP นะครับเราก็ทำการซื้อบัตรนะครับนี่ซื้อไปครับบัตร1 บาทครับ แล้วกดคลิกขวาไปบัตรเลยครับพรุ่งนี้นะครับนี่จะแข่งแมปประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่เป็นแมปแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ แมปลานประลองของเราเนี่ยนะครับ มาดูทีมเข้าแข่งขันกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับแล้วก็กติกานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นี่ครับทีมทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดอยู่10ทีมครับคุณผู้ชมครับทีมแรกนะครับเป็นทีมฆ่าไม่ตายนะครับทีมที่2เป็นทีมแม่มะลินะครับทีมที่3นี่ก็คือ สั่งลุยนะผมไม่อยากพูดในคำนี้ <laughs> อ่ะทีมที่4เนี่ยครับเป็น10-1เอาแมนไม่ลงนะครับทีมที่5นะครับทีมรักแท็กทีมที่6นะครับ คิอะไรวะเนี่ยคิตตี้แตกหลับนะครับทีมที่7นะครับมาดามสั่งลุยนะครับทีมที่8นะครับป๊อปมือปราบสัมภเวสีนะครับทีมที่9นะครับแลนเอเชีย888นะครับทีมที่10นะครับห่ำน้อยนะครับโอเค การแข่งขันนะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด10ทีมคุณผู้ชมนะครับก็คือทีมละ4คนนะครับ อ่ะ มาดูที่สาย A ก่อนครับการแข่งขันเขาจะแบ่งเป็นสาย A กับสาย B ครับซึ่งตอนเนี้ยเขาไปสุ่มมาแล้ววันนี้เขาสุ่มมาแล้วครับว่าให้ใครอยู่สายไหนก็ตามนี้เลยครับคุณผู้ชม อ่ะสาย A เนี่ยครับมาดูที่สาย A ครับสาย A ใช่ไหมครับก็ถ้าเกิดใครชนะนะครับก็จะมารอที่ รอบ2ครับรอบ2ชนะก็ไปรอรอบชิงชนะเลิศเลยครับก็คือแข่ง2ครั้งนี่สาย A วิ่งมาประมาณนี้ครับเพื่อที่จะรอบชิงนะ อ่ะมาดูสาย B กันบ้างครับคุณผู้ชมเนี่ยครับสาย B นะครับก็คือจะมีทั้งหมด3ที่ A 3คู่นะครับอ่ะจะมีทั้งหมด3คู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ก็จะแข่งกันนะครับหาผู้ชนะนะครับใครชนะก็จะเข้ารอบนะครับเข้ารอบมานี่ก็จะต้อง มารอนะครับจับฉลากกันต่อนะครับใครจะได้ไปแบบว่านี่ครับมันจะมีแบบว่าจับฉลากเข้ารอบไปเลยครับผ่านเข้ารอบแล้วก็2ทีมที่เหลือนะครับไม่ได้ฉลากก็จะต้องไปแข่งกันครับเพื่อที่จะหาผู้ชนะมาครับมาต่อ พอชนะเสร็จปุ๊บนะครับก็จะต้องไปแข่งกับ อีกทีมหนึ่งนะครับที่จับฉลากเข้ารอบมาเมื่อตะกี้ครับเพื่อหาผู้ชนะอีกพอได้ผู้ชนะใช่ไหมครับผู้ชนะรอบนี้ครับก็จะไปแข่งรอบชิงชนะเลิศที่1ละ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเข้าใจกันไหมครับ อย่าลืมนะครับใครที่แบบมีเวลาว่างนะครับกิจกรรมเริ่มประมาณ2ทุ่มนะครับถึง4ทุ่มนะครับโดยประมาณนะน่าจะจบนะครับกิจกรรมนี้ มาดูเงินรางวัลนะครับสำหรับใครที่ชนะได้ที่1นะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับตามนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ผมจะเรียงไว้ให้ดูนะครับก็คือที่1นะครับเป็น เงิน M นะครับถึง 180M นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ไล่ลงมาครับตามนี้ครับ180นะครับที่2นี่ก็จะได้ 70M นะครับที่3ก็จะได้ 30M แล้วก็ที่4นี่ก็จะได้ 20M นะครับ ส่วนวันแข่งนะครับคุณผู้ชมนะครับทาง GM เขาก็จะจัดชุดสวมใส่มาให้นะกันนะครับก็จะเป็นชุดสีขาวแบบที่ผมใส่นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยครับอันนี้คือชุดของกรรมการนะครับคือผมไปปล้นเข้ามาคุณผู้ชมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นกรรมการกับเขาหรอกเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ในการจัดกิจกรรมคุณรู้ปะ <laughs> ผมก็ไปปล้นเขามาใส่นะครับยืมมาใส่เท่ๆนี่ครับเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นทีมเข้าแข่งขันนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับคุณผู้ชม สองสีนี้ครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับเวลาเริ่มต้นประมาณ2ทุ่มนะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถไปดูไลฟ์สดได้ทางช่องตีมี่นะครับเดี๋ยวก็จะมีแชร์อยู่หน้าเพจนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับที่หน้าเพจ แล้วก็ผมนะครับก็จะมาอัดคลิปบรรยากาศนะครับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับเก็บไว้ในช่อง YouTube นะครับเพียบครับ Studio ของเราเอง เพื่อเผื่อใครแบบไม่มีเวลาดูไลฟ์สดเนาะก็ไปดูย้อนหลังกันได้ครับที่ ช่องผมเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ